สุดท้าย นางมินพยูก็ได้เป็นคนทอลุนตยาอยู่ดี ใครที่ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ แล้วมายุ่งกับลุนตยา มันจะต้องพบกับความวิบัติ อย่าเสียใจนะลูก ลูกต้องยิ้ม รอวันที่นางมินพยู มันพบกับความวิบัติ
ทุกอย่างดูจะง่ายกว่าที่เราคิดเยอะ
พิญญาวดีก็เป็นแค่เมืองเล็กๆแล้วเจ้าจาก็คงจะรู้ตัวว่าแข็งขันดึงดันไปเขามีแต่คำว่าแพ้ และตอนเนี้ย ในราชสำนักก็ระส่ำระสายวุ่นวายไปหมด
ทั้งหมดเนี่ยมันก็เพราะความช่วยเหลือของท่าน ท่านเนงลีโอ หวังว่าเราจะได้ชื่นชมความสำเร็จด้วยกันนะ
ไม่มีเหตุผลใด ที่เราจะปฏิเสธท่าน
ขันทีนั่นมาทำไม
ราชสำนักอยากจะขอโทษด้วยการจัดงานเลี้ยงต้อนรับเราอย่างเป็นทางการ
เจ้าจากับเจ้าแสนดา คงสำนึกตัวได้ ว่าควรให้ความยำเกรงต่อท่าน
แต่เราก็ไม่อาจไว้วางใจองครักษ์ตินโนได้
หมายความว่า ท่านทูต จะให้ข้าจับตามององครักษ์ติงโนด้วยอีกคนเช่นนั้นหรือ
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ทำไมต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก